คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางสิ่งที่เราอยากให้คงอยู่ กลับจากไปเร็วเหลือเกิน และบางสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด กลับอยู่กับเรานานราวกับไม่มีวันจบ เหมือนเรากำลังยืนมองท้องฟ้า แล้วเห็นเมฆที่เคยขาวสะอาด ค่อยๆ เปลี่ยนสีเป็นเทาเข้ม จนกลายเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว แล้วพอเราจะกางร่ม ฝนก็หยุด ราวกับเย้ยหยัน ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปเร็วเสียจนใจเราไล่ตามไม่ทัน ความจริงแล้วนี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของธรรมชาติ ทุกสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เราสามารถยึดไว้ได้ตลอดไป แม้แต่ลมหายใจที่เรากำลังสูดเข้าในตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นของเราตลอด มันเข้ามาแล้วก็จากไป เงียบงัน ราวกับไม่เคยมีอยู่เลย ลองนึกถึงต้นไม้ที่คุณเคยเห็นเมื่อตอนเด็ก อาจเป็นต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านที่คุณเคยนั่งเล่นใต้ร่มเงา วันหนึ่งมันออกดอกสะพรั่งสวยงาม ทำให้คุณดีใจที่มันอยู่ แต่ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป ดอกไม้ก็ร่วง ผลัดใบ กลายเป็นเพียงต้นไม้เปลือยที่รอจะผลิใบใหม่ ทุกครั้งที่วงจรนี้หมุนเวียน มันกำลังสอนเราว่า ความเปลี่ยนแปลงคือกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครฝืนได้ หลายครั้งเราทุกข์เพราะเราอยากให้สิ่งที่ดีคงอยู่ตลอดไป เช่น ความรัก ความสุข ความสำเร็จ หรือแม้แต่สุขภาพของร่างกาย แต่เมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป เราก็รู้สึกเหมือนโลกพังทลาย ทั้งที่ในความจริงโลกไม่ได้ทำอะไรเลย มันแค่เดินไปตามจังหวะของมัน สิ่งที่เปลี่ยนคือตัวเราเองที่พยายามหยุดการเปลี่ยนแปลงนั้น ลองมองความสัมพันธ์ที่เคยทำให้คุณยิ้มและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน คุณอาจเคยคิดว่ามันจะอยู่ตลอดไป แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็จบลง บางครั้งจบลงอย่างดี บางครั้งเจ็บปวดจนใจสั่นสะเทือน หากเรามองลึกลงไปในความรู้สึกนั้น เราจะพบว่าเหตุผลที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะมันจบ แต่เพราะเราคาดหวังให้มันไม่จบ ธรรมะที่สอนเรื่องอนิจจัง หรืออนิจจลักขณะ ไม่ได้สอนให้เราหมดหวัง หรือไม่รักสิ่งใดเลย แต่สอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เรารักและหวงแหนย่อมเปลี่ยนแปลง และเพราะมันเปลี่ยน เราจึงยิ่งควรเห็นคุณค่าในขณะที่มันยังอยู่ ถ้าวันนี้คุณมีคนที่คุณรักอยู่ใกล้ตัว จงพูดคำดีๆ ให้เขาฟัง จงยิ้มให้เขา จงกอดเขา เพราะวันหนึ่งไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม เขาอาจไม่ได้อยู่ตรงนั้นให้คุณทำเช่นนี้อีก ลองมองกระจกดูตัวเองในเช้าวันนี้ ใบหน้าที่คุณเห็นไม่เหมือนเมื่อวาน และไม่เหมือนเมื่อ 10 ปีก่อน ทุกริ้วรอยที่เพิ่มขึ้น คือร่องรอยของการมีชีวิตอยู่ มันบอกเราว่าเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ เรากำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดอยู่ในจุดเดิม เมื่อเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มเบาใจมากขึ้น เมื่อสิ่งที่เราชอบจากไป และเราจะไม่หวาดกลัวมากเกินไป เมื่อสิ่งที่เราไม่ชอบเข้ามา เพราะเราจะรู้ว่ามันก็จะจากไปเหมือนกัน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล ความทุกข์และความสุขล้วนเหมือนแขกที่มาเยี่ยมเยือน พอถึงเวลาก็กลับบ้าน ตัวอย่างง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น วันฝนตกที่คุณต้องติดอยู่บนรถในช่วงเลิกงาน คุณอาจหงุดหงิด แต่ถ้าคุณรู้ว่าสุดท้ายฝนก็จะหยุด ความหงุดหงิดจะลดลงมาก เพราะคุณไม่ได้คิดว่าตัวเองจะติดอยู่แบบนั้นตลอดไป การเข้าใจอนิจจังจึงเป็นการทำให้ใจเรายืดหยุ่นต่อความจริงมากขึ้น ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีจากชีวิต แต่สอนให้เราอยู่กับมันอย่างมีสติ และเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็เป็นเพียงช่วงหนึ่งของกระแสชีวิต ถ้าเรามองชีวิตเหมือนคลื่นทะเล คลื่นบางลูกสูงจนเราแทบจมหัว คลื่นบางลูกสงบจนเราอยากนั่งมองไปนานๆ แต่ไม่ว่าลูกไหนก็ผ่านไปเสมอ ไม่มีคลื่นใดค้างอยู่ตลอดกาล เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงเช่นนี้ เราจะค่อยๆ ปล่อยความยึดติดลงทีละน้อย เราจะหัวเราะง่ายขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น ร้องไห้แล้วหายเร็วขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราตลอดไป แม้แต่ความรู้สึกก็ไม่เที่ยง วันนี้เราโกรธ พรุ่งนี้เราอาจให้อภัย วันนี้เราเศร้า พรุ่งนี้เราอาจหัวเราะกับเรื่องเดิมได้ ความรู้สึกก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือก้อนน้ำแข็งในมือ ตอนแรกมันเย็นจนคุณแทบอยากปล่อย แต่พอคุณอดทนสักพัก น้ำแข็งก็เริ่มละลาย และในที่สุดก็หายไปเอง ความทุกข์ก็เหมือนกัน หากเราไม่พยายามเบียบมันแน่น หรือปฏิเสธมัน มันก็จะค่อยๆ ละลายไปเองตามกฎของความเปลี่ยนแปลง อนิจจังไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้ความหมาย ตรงกันข้าม มันทำให้ชีวิตมีค่ามากขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป เราจึงกล้าที่จะรัก กล้าที่จะทำ กล้าที่จะให้อภัย และกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงเช่นนี้ เราจะค่อยๆ ปล่อยความยึดติดลงทีละน้อย เราจะหัวเราะง่ายขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น ร้องไห้แล้วหายเร็วขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราตลอดไป แม้แต่ความรู้สึกก็ไม่เที่ยง วันนี้เราโกรธ พรุ่งนี้เราอาจให้อภัย วันนี้เราเศร้า พรุ่งนี้เราอาจหัวเราะกับเรื่องเดิมได้ ความรู้สึกก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือก้อนน้ำแข็งในมือ ตอนแรกมันเย็นจนคุณแทบอยากปล่อย แต่พอคุณอดทนสักพัก น้ำแข็งก็เริ่มละลาย และในที่สุดก็หายไปเอง ความทุกข์ก็เหมือนกัน หากเราไม่พยายามบีบมันแน่น หรือปฏิเสธมัน มันก็จะค่อยๆ ละลายไปเองตามกฎของความเปลี่ยนแปลง อนิจจังไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้ความหมาย ตรงกันข้าม มันทำให้ชีวิตมีค่ามากขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป เราจึงกล้าที่จะรัก กล้าที่จะทำ กล้าที่จะให้อภัย และกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่า แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าแข็งแรงและมั่นคงที่สุด ก็ยังเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ บ้านที่เราอยู่เมื่อ 10 ปีก่อน อาจเริ่มมีรอยร้าวที่ผนัง หลังคาที่เคยเงาวับ เริ่มหมองลง สีเริ่มซีดจาง ทุกอย่างกำลังค่อยๆ เดินไปสู่การเสื่อมสลาย นี่คือความจริงของสังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ร่างกาย หรือความสัมพันธ์ ทุกอย่างล้วนอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดขึ้น ลองนึกถึงร่างกายเราในวัยเด็ก เราวิ่งเล่นไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ล้มก็ลุกไว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณว่าเราไม่ได้เป็นเด็กอีกต่อไป เราเหนื่อยง่ายขึ้น แผลหายช้าลง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีในวันเดียว แต่เป็นการค่อยๆ เปลี่ยนแปลงทุกวินาที จนกว่าจะเห็นชัดเจน ธรรมะเรื่องอนิจจังสอนให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นั้น เพื่อไม่ให้ใจเราหลงคิดว่าสิ่งใดจะอยู่เหมือนเดิม ถ้าเรายังยึดมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบที่เราอยากให้เป็น เราก็จะทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น เมื่อความสัมพันธ์เปลี่ยน เราอาจพยายามดึงมันกลับมาให้เหมือนเดิมเหมือนตอนแรก แต่ยิ่งดึง ยิ่งเหนื่อย เหมือนเราพยายามดึงน้ำขึ้นจากแม่น้ำให้มันหยุดไหล ทั้งที่น้ำมีธรรมชาติของมันคือต้องไหลไปข้างหน้า เคยไหมคะ ที่คุณเห็นคนที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่วันนี้เขากลายเป็นเพียงเรื่องราวในความทรงจำของคนบางคน นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเขาหายไป แต่เป็นการย้ำเตือนว่าไม่มีอะไรยืนยง แม้แต่ชื่อเสียง เงินทอง หรือความสำเร็จในชีวิต ก็ไม่สามารถหนีความเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน เราจะใช้ช่วงเวลาที่เรามีอย่างรู้คุณค่า ไม่มัวผลัดวันประกันพรุ่ง ลองมองสิ่งเล็กๆ อย่างดอกไม้ในแจกันที่คุณเพิ่งซื้อมา วันแรกมันบานสวยจนคุณอดถ่ายรูปไม่ได้ แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา กลีบเริ่มร่วงและสีเริ่มหม่น ถ้าเราเห็นแค่ความร่วงโรย เราอาจเศร้า แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของมัน เราจะยิ้มและชื่นชม แม้กระทั่งวันที่กลีบสุดท้ายร่วงลง เพราะเรารู้ว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันเต็มที่แล้ว หลายคนกลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้สึกว่ามันพรากสิ่งดีๆ ไป แต่ลองคิดอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่มีความเปลี่ยนแปลง เราจะไม่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ไม่มีโอกาสเติบโต ไม่มีโอกาสให้อภัยตัวเองจากความผิดพลาดในอดีต ชีวิตจะหยุดนิ่งและไร้สีสัน ความเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้เรารู้จักปรับตัว ความทุกข์ใจของเรามักเกิดจากการพยายามต่อต้านความจริง เช่น เราอยากให้คนที่เรารักไม่เปลี่ยนไป แต่เขาก็เติบโต มีความคิด มีเส้นทางของชีวิตของเขา เราอยากให้ตัวเองแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ร่างกายก็แก่ลงทุกวัน ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดจากการพยายามหยุดสิ่งเหล่านี้ ไปเป็นการยอมรับว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้าพร้อมกับมัน เราจะพบความสบายใจมากขึ้น คุณลองนึกถึงช่วงเวลาที่เคยเศร้ามากๆ ตอนนั้นคุณอาจคิดว่าคุณจะไม่มีวันยิ้มได้อีก แต่เวลาผ่านไป วันหนึ่งคุณหัวเราะกับเรื่องใหม่ รู้ตัวอีกที ความเศร้าที่เคยหนักก็กลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่บาดใจอีกต่อไป นี่คือตัวอย่างจริงที่บอกเราว่า แม้แต่ความเจ็บปวดก็เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเข้าใจอนิจจังอย่างลึกซึ้ง เราจะไม่กลัวการสูญเสียจนไม่กล้ามีความสุข และเราจะไม่หลงเพลินกับความสุขจนลืมว่ามันชั่วคราว เราจะอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ไม่รีบ ไม่ช้า รู้คุณค่าของทุกช่วงเวลา เหมือนเรารู้ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เราจะนั่งมองมันอย่างสงบและเต็มตา ไม่เร่งให้มันตกไวขึ้น และไม่ร้องขอให้มันหยุดอยู่กลางฟ้า การเจริญสติช่วยให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ รอบตัว เช่น เสียงนาฬิกาเดิน เสียงลมหายใจเข้าออก การเคลื่อนไหวของร่างกาย ถ้าเราฝึกมองสิ่งเหล่านี้อย่างใส่ใจ เราจะค่อยๆ เข้าใจว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปตลอดเวลา ความเข้าใจนี้ทำให้ใจเรานุ่มลง อ่อนโยนขึ้น และมีความกรุณาต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าเวลาของทุกคนมีจำกัด เราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธค้างคาใจนาน เราจะยอมขอโทษ แม้จะไม่ใช่ความผิดของเราเต็มร้อย เพราะเราเห็นว่าเรื่องเล็กๆ ที่เรายึดถือไว้ อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะใช้เวลาที่เหลืออย่างมีความสุขกับคนที่เรารัก ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเจออะไร แต่ถ้าเราเข้าใจว่าไม่ว่าจะเจออะไร มันก็จะผ่านไป เราจะกล้าเดินไปข้างหน้าโดยไม่หวาดกลัว ความเข้าใจอนิจจังจึงเปรียบเหมือนการมีตะเกียงในมือ แม้เส้นทางจะมืด แต่เรายังเห็นทางพอที่จะก้าวต่อ ทุกครั้งที่เราสูญเสียอะไรบางอย่าง ให้เรานึกว่าเรากำลังถูกสอนให้เห็นความจริงของชีวิต เมื่อเราเรียนรู้บทเรียนนี้ เราจะไม่เพียงแต่เข้าใจโลกมากขึ้น แต่เราจะเข้าใจใจตัวเองมากขึ้นด้วย ว่าทำไมเราถึงยึดมั่น ทำไมเราถึงเจ็บปวด และทำไมการปล่อยวางถึงทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระ ถ้าคุณลองเฝ้ามองต้นไม้สักต้นตั้งแต่เช้าจนค่ำ คุณจะเห็นแสงแดดค่อยๆ เคลื่อนผ่าน ใบไม้ที่เคยเปียกน้ำค่อยๆ แห้ง จนกลับมาเขียวสด ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีใครไปสั่ง การเจริญสติก็เหมือนการนั่งมองต้นไม้นั้น ช่วยให้เราเห็นการเคลื่อนไหวของชีวิตโดยไม่พยายามบังคับมัน และเมื่อเรามองลึกเข้าไปในความเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นความงามของมัน ทุกการสิ้นสุดคือการเริ่มต้นใหม่ ทุกการสูญเสียคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา เหมือนสวนที่ต้องถอนวัชพืชออก ก่อนดอกไม้ชุดใหม่จะเติบโต
เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ที่เคยทำให้เรารู้สึกสับสนหรือเสียใจ ความล้มเหลวที่เคยทำให้เรานั่งร้องไห้ในอดีต วันนี้อาจกลายเป็นเรื่องเล่าที่เราหัวเราะกับเพื่อน การจากลาที่เคยทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน วันนี้อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท การเจ็บป่วยที่เคยทำให้เรากลัว อาจกลายเป็นบทเรียนให้เรารักและดูแลร่างกายมากขึ้น ธรรมะเรื่องอนิจจังจึงไม่ใช่เพียงคำสอนที่ให้เราท่องจำ แต่เป็นประสบการณ์ที่เราต้องสัมผัสด้วยตัวเอง เราต้องเฝ้ามองทุกสิ่งรอบตัวและในตัวเองอย่างมีสติ จนใจเริ่มเห็นความจริงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการเฝ้าดูพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าเราใจร้อน เราจะไม่เห็นความงามของช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสี แต่ถ้าเรานั่งรออย่างสงบ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่นุ่มนวลและงดงามที่สุด การเข้าใจอนิจจังยังช่วยให้เรารู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการวางของหนักที่ไม่จำเป็นลง เพื่อให้เรามีมือว่างพอที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ลองนึกภาพว่าคุณถือข้าวของเต็มสองมือ แล้วมีคนจะมอบของขวัญให้คุณ แต่คุณไม่ยอมวางสิ่งที่ถืออยู่ คุณก็จะไม่มีมือรับของขวัญนั้นเลย การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการสร้างพื้นที่ว่างให้สิ่งดีๆ เข้ามา
ความจริงอีกข้อที่อนิจจังสอนเราคือ ความสุขก็เปลี่ยนได้ ความทุกข์ก็เปลี่ยนได้ ไม่มีความรู้สึกใดที่คงอยู่นิรันดร์ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจ แม้ในวันที่ยากลำบาก เพราะเรารู้ว่าไม่มีความทุกข์ใดที่อยู่กับเราตลอดไป เหมือนคืนที่มืดมิดที่สุด ยังต้องหลีกทางให้รุ่งอรุณเสมอ เมื่อเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เราจะกลายเป็นคนที่อ่อนโยนกับผู้อื่นมากขึ้น เราจะไม่รีบตัดสินใครจากสิ่งที่เขาเป็นในตอนนี้ เพราะเรารู้ว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน คนที่เคยทำผิดพลาดอาจกลายเป็นคนดีในอนาคต และคนที่วันนี้กำลังดีอาจพลาดในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ความเข้าใจนี้ทำให้เราให้อภัยง่ายขึ้น และให้โอกาสผู้อื่นมากขึ้น
ในทางปฏิบัติ เราสามารถเริ่มฝึกใจให้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยวิธีง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน 3 วิธีฝึกใจให้เข้าใจความเปลี่ยนแปลง 1. สังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว ทุกเช้าเมื่อคุณตื่น ลองสังเกตว่าเสียงนกที่คุณได้ยินวันนี้อาจไม่เหมือนเมื่อวาน ลมที่พัดเข้ามาจากหน้าต่างอาจเย็นกว่าเดิม กลิ่นอากาศอาจเปลี่ยนเล็กน้อย การสังเกตสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้เราตระหนักว่าชีวิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่เสมอ 2. เฝ้าดูความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เมื่อคุณโกรธ ลองเฝ้าดูว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างไร อยู่กับมันสักพัก แล้วสังเกตว่ามันค่อยๆ จางหายไป เมื่อคุณดีใจ ลองเฝ้าดูเช่นกัน จะเห็นว่าความดีใจก็ไม่อยู่ตลอดไป ความเข้าใจนี้จะทำให้เราไม่จมอยู่กับอารมณ์ใดมากเกินไป 3. ใช้เวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก่อนนอน ลองถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่เหมือนเมื่อวาน คุณเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง คุณยิ้มเพราะอะไร และคุณเสียใจเพราะอะไร วิธีนี้ช่วยให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในแต่ละวัน และใช้มันเป็นบทเรียน ถ้าเราฝึกใจอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจเรื่องอนิจจังจะค่อยๆ ซึมลึกในใจเรา จนวันหนึ่ง เมื่อความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียหรือการพลิกผันของชีวิต เราจะสามารถยืนอยู่กับมันอย่างมั่นคง ใจเราอาจสั่น แต่ไม่หัก อาจร้องไห้ แต่ไม่สิ้นหวัง เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติ การเข้าใจอนิจจังจึงเป็นเหมือนการได้กุญแจดอกหนึ่งที่ไขประตูออกจากความทุกข์ เมื่อเรามองโลกด้วยสายตาที่รู้เท่าทัน เราจะไม่ยึดติดเกินไป ไม่ผลักไสเกินไป
และเราจะใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่าที่สุด ในที่สุดเราจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้พรากความสุขของเราไป แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้จักความสุขอย่างแท้จริง เพราะหากไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามี